มันรกอ่ะเข้าใจไหม บ้านมันรกอ่ะ เนาะมันไม่มีที่อยู่อ่ะ มีแต่เสื้อผ้า เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ใช่ไหม เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เก็บไว้ยังๆมันทิ้งหมดเลย เนาะ เอามันทิ้งหมดเลยไม่ต้องเก็บมัน เออ เก็บไว้ก็รกบ้านอ่ะ ห้าปีสิบปีก็ไม่ใช้ ใช่ไหม ห้าปีสิบปีก็ไม่ใช่ เอามันขว้างเลยแม่ เนาะต้องเก็บ ไม่เนี่ยทิ้งก่อนเนี่ย คนเนี่ยทิ้งก่อนเนี่ย อ่ะเอาน้องเกดไปทิ้งก่อน เอาน้องเกดไปทิ้งก่อน น้องเกดไปทิ้งบอก มันรกบ้านก่อน อืม เอาคนน้อยไปทิ้งแต่บอกมันรกบ้าน เอาไหม ทิ้งไหม ไม่ทิ้งเหรอ ไม่เอาไปทิ้งเหรอคนน้อยอ่ะ ทิ้งมาได้กะ คนน้อยทิ้งบอก เอาคนน้อยไปทิ้งขยะบอก เอาไหม ไม่เอาเหรอ ฮะ ไม่ทิ้งเหรอลูก จะเป็นหวัดกันนะ ยังไม่เปิดพัดลมใส่เหรอ เปิดพัดลมใส่หน้าน้องจะเป็นหวัดจ้ะ แม่กลัวน้องร้อน เออ กลัวน้องร้อนอ่ะเออ หอมหน่อยได้ไหม ไม่ เหม็น เหม็นนมอ่ะ เหม็นนมอ่ะ เหม็นนมคนอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ในนี่ เฮ้ยหยองหญิงหยองหญิงทำไมหน้าตาเหมือนกันเว้ย ห้อยห้อย